เป็นไงคองทอน,นีหลังจากกินดีบุเนตัวนี้ไปผมก็ปวดหัวเข่าวปวดข้อมาสิบป,ปีแล้วกินตัวนี้ถืดีขึ้นครับกินกับผสมน้ําเย็นคือใส่น้ําหน่อยเดียวไม่ต้องเยอะตอนนี้เป็นไงการยืนสอน<ก>มวยอ,อะไรยืนสอนมวยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วขนาดเริ่มกินมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดีขึ้นตัวนี้เป็นแคปซูลเป็นแคปซูลใช้สมุนไพรนะครับกินตอนกลางคืนได้ก่อนนอนอกินแล้วกระดูกกระเดี่ยวมันจะดีขึ้นอ่ะ คนเราอายุเยอะมันจะเริ่มปวดตามข้อตามหัวเข่าจริงๆแล้วพวกเราก็ใช้ข้อเยอะใช่เพราะเราตอนสมัยเป็นนักมวยนี่ตรงเล่นโดดจัมวิ่งวิ่งวิ่งไกลอืวิ่งวันละสิบกิโลก็แก่ตัวเขามีเริ่มมีอายุอ่ะมันจะปวดตามข้อตามกระดูกก็ส่วนมากเกือบจะทุกคนพออายุมากขึ้นก็โรคกระดูกมันก็ต้องฝึกหล่อไปธรรมดานน่นแหละเราก็ต้องมากินตัวนี้เสริมขึ้นมาดูครับอยากจะฝากบอกเพื่อนเพื่อน เริ่มมีอายุ้าเนี่ยตัวนี้แน่นอนอกินอแล้วดได้ผลทันตาเห็นดีบุเน่นะดีบุเน่อ,อย่างย่งเป็นซองกินกับน้ําอ,อันนี้อย่างเป็นแคปซูลกินก่อนนอนตัวนี้ดี